เชียงแก้ว
เออเอา
บ้านท่าล่าง
พอเฒ่าพอเฒ่ามาจากกับพอเฒ่า
เฮาน่ะไปกินรองหลานอยู่บ่แน่งคุณ
มาแต่กินดองหลานอยู่
เออ
เออ
บ่อแนง
จ้ะจ้ะ
เอ่อบ้านน่ะอยู่ห้างนาตาล
บ้านบ้านนาตาลบ้านนาตาล
นาตาลนั่นละเนาะเมืองไปสั่งก็
เออ นาตาล
เออก็เมืองละกาย
นา นา
กาย
เฮาบ่
ตาลนาหังเออ
มันน่ะ เออนาตาลละเมืองอันเมืองนากายบ่
เมืองนากายแค่ขมวนอันเดียวนะ
น้ำท่วมบ่กินนี่น้ำท่วมบ่
ส่วนปึ๊บ
<laughs> ก็เห็นใน YouTube ก็ลง
อีเลยท้ายหู
โอ้ไทยฮู้แล้วเฮ้ย
ท้ายหูอีเลย
ได้แล้ว
เนาะ
โย
แล้วละ
ไทยฮู้ก็เอาไปเอาเงินแล้วไปเอาไทยฮู้ไปค่าทิมบ่
ได้หูยัง เสียงอัดหมอลำนี่โอ้
เนาะ เออ
อันมาลำก็กระทืนมาแล้ว
เออเออเออพอเท่าซื้อหยังก็พอเท่า
สาลี
สาลีบ้านหนังนี่
บ้านโพสี
โพสีอยู่ไสโพสี
บ้านลุงบ่แต่บ้านลุงว่ะ
วัดป้านี่นะ
มันนะห้างอีก
บ่บ้าน
วัด
นาตาล
ทงเมืองหลวงนี่น่ะ
วัดป้าวัดสงหลวงนี่นะ
มาท่องเมืองหลวง
เออ
คอยดูฟุ้งขายไปฟุ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวคนละบ้านมันมาพร้อมเดียว
เออคนบ้านคนในกระแสง
คนละบ้านมาพร้อมแล้ว
เออนั่นนั่นบอก
หลานชายค่อยกินน้องลูกหลานชายค่อย
นี่ไหน กินดองอยู่สิได้ก็เว้ากินนี่
บ่แน่
ชักไก่แท้
อ้าวเบ็ดคุณ
ไก่เลย
จะพาไปไหม
อันนี้ไม่รู้
ผมว่าถ่ายไปเพียงวะ
ประจำไม่รู้
เอาพี่ไหม
ถามผู้หญิงก็ได้นะลูกหลานสาว
ถ่ายไว้ให้เจ้าแล้วเบิ่ง
โอ้ยใช่เอาดิหยัดตัวนี้นะ
อ่า
ใช่แล้วเขาก็ลงช่อง YouTube แล้วเจ้าก็ได้เห็นตัวเองแล้ววัน
เออ
อ่าเจ้า
อย่าอย่า
นี้
ก็เห็นมันออกใน
อย่าคน
จะเนี่ยเบิ่ง
YouTube เจ้าก็เห็นแหละ
น้อยนายตัวผู้เจ้ามัน
อ๋อซื้อหยังพ่อเฒ่าเจ้าหันเอาพี่นะซื้ออะไรก็ล่ำเป็นวะนี่สิให้ล่ำอีกได้นี่ซ้ำบ่นำนี่
โอ้ยว่าบ่เป็น บ่งามแล้ว
อ่าซื้อหยังซื้อหยังกับเจ้านะ
ทิวก็ยังบ่เป็น
วันทอง
วันทองบ้านที่เขา
บ้านเดียวเนี่ย
บ้านบ้านสัง
โบชี
วัดป้าวัดภาษี
บ้านโพสีบ้านป้าโพสี
อืม
วัดภาษีวัดป้า
เออเอาเฮ็ดได้ได้
วานลงวานป่า นี่
เออฉันนะ
มีเพลงไหนเอ่ย
เออเดี๋ยวค่อยโลดให้อยู่นี่ค่อยโลดให้อยู่อันนี้เฮาขั้นรายการนะโลดลำให้ที่เจ้าอยู่ได้นี่นี่ได้นี่
อืม
นี่นี่นี่ขั้นรายการทักทายถามเดียว
อืม
ลำเป็นก็ลำให้ค่อยแน่นะเนี่ยนั่งตั้งได้
โอ้ย
กันผู้เป็นลำบากเอาเนาะ
เอออัดเอาผู้เป็นลำอัดเอา
พอได้ลืมเทปหน่อยบทเทียบไผ่ไฟไหมโอ้ยจะมาแปลงเนาะ
โอ้ยเอาลงมาแปลงอยู่พี่ก็ได้
เออจะมา
มาหน้าเด้อมาแปลงพี่เด้อ
อืมจะน่ามาแปลง
ได้อยู่เนาะเออเออ
เออแปลงได้แหละแปลงเทปแปลงโทรทัศน์แปลง
ถ่ายอันหัวนั่นจะไหน
อืม
อัน
อืมหัว
มือถือแหละ
เทปหน่อยนะ
อืม
อืมๆ
โอ้กลุ่มๆซ้ำแขนนี่แหละโอ้มันดัก
เฮ็ดเฮ็ดอะไรเจ้าจังฮู้ว่ามาโลดหมอลำอยู่นี่นี่
อืม
ถามมาแต่ผม
ซื้อมาแต่พุ่น
ถามมา
เออ
โลดมาโลดหมอลำอีกอืม
เออ ถามมาจะฮู้จัก
ลูกลูกไผ่ค่อยเอามาแล้วว่าเผามือเอาโอ้ยเช้าเช้าอะ
โอ้ย บอกความมากับพระมามาแผง
มือมากินลองกันสอนลูกกันมามอนนั่นนะ
เออ
รู้จักออก บ้าน
เออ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 
ทุกกว้างนี่นะ ลูกชายเขาก็หัน
เจ้าเห็นเขาเจ้าพังในแมมบ่
เออ
เออ เอาอยู่บ่อนเดียวนี่แหละ
อะ เออเอออันพี่ไอ้ายซื้อมันพอเขาพอไม่กลม
อื
ไอ้น้องเราจุทับพวงฟาร์มบวชบพันบ้าอันฟาร์มมาโลดนี่
ม เออเนี่ยเอาน้ำเฮาหมดเลยน่ะ
เออ เออเออ
ม่วนแล้ววะ
ม้วนเลย
แน่ นั่นแหละเฮาจังว่าฮะ
หมอลำมุดช่วงมุดเชียงกัน
เออ มีแต่เอาน้ำเฮาหมดที่เจ้าได้ฟังนะเฮาก็เอาให้หมดทุกอันเลยนี่
อืม เออ
เฮาบ่ได้จงบ่ได้กักไว้ดอก
อืม
เออ
คะแนนมักในนั้นในนี้แหละสั่งเออ
เออ บูมือติ
เดี๋ยวสัมภาษณ์ข้างแน่เลย
ยางท้าเอาแม่มันก่อน
ยังท่าหมอลำมาอัดหมอลำ
เออ
อัดอยู่ได้นี่ไหนอัดอยู่นี่ นี่คอมอัดคนละท่ายไว้
ฮะ
<laughs>
ยาน
เข้ามาเห็นไหนยานกองเลย
ยานกองเนาะ
อ๋อเทวดาเออเทวดาเพิ่นยังยานกองอยู่คอยอัดอยู่แล้ว อันนี้เฮาเฮาเติมไว้ อันนี้เติมเข้า YouTube ไว้เที่ยวที่เจ้าเมื่อบ้านบัดเห็นออกในโทรทัศน์ใน YouTube เขาผู้ใดแต่เจ้าไหน
อ่า
เออไผมีโทรศัพท์แบบนี้มันออกเลย แต่เจ้านั่งทะเลอ
เออ
เอาอาเขา
เว้าอยู่น้องค่อยเนี่ย
เขาเขา
อืม
แต่จารย์เกิดมาก็ยังออก
อืมจันเกิดก็ยังมีอยู่น้องค่อยนี่มานั่งรุ่นน้ำเดียวสัมภาษณ์เดียวเล่นน่ะสบาย
ลมได้สบายเนาะ
อืม เออ
เออ
อาจารย์เกิด
อืม
เว้าอย่างที่บวชบวชเป็นจัว
เออเออจานมันรับจะซื้อเนาะ
อาจารย์เกิด อาจารย์หมอลำแต่ความเสียความลิงความจริงแล้วล่ะ
โอ้มีเงินพอจะได้มันถึงนี่เหรอ
อืม
บวชเป็นเสียงซื่อนะเป็นเป็นจัวเอาละคิดว่าอาจารย์อาจารย์เกิดว่า
นี่ละ ซื้อค่อยละซื้อขวัญหานท้าขวัญหานอ่าวขวัญหานบ่าวขวัญว่านี่อยู่
เออเออ
เออขวัญเนาะ
ยมราชนี่บ่อนเดียว
เออซื้อควันเนาะ
คือขวัญเนาะ
เออเออเออมาโลด
เออเออ
เออขับมีผู้มาก็บอก
เออ
ไปหานกับขวัญได้ว่ะ
เนย
เออเออ
ไปแปลงงานไง
คอยหูเราคอยซื้อมาแล้วนี่ก็ซอกมา
เออ พอเขายุบมาแล้วตะกี้หลายตะกี้
เฮ้ย หูยังนำพี่ไอ้ายมากัน
อืม
บ่นั้นบ่นี้มาทาง
เออ
ค่อยเลย
สุดตลาดน้อยนึงมันว่า
ขวัญอ่ะขวัญขวัญ
เออว่า
เออค่อยเลยอยากอนุรักษ์ไว้
อืมมาได้นะ
ค่อยฮะ อืม เอาไว้ให้เจ้าฟัง
มันเนอะ ลูกหลานเราเราบักพันบ่า
อ่าอ่า
อีอันนี้ละฆ่าควายไงบุญทันนี่นะ
เออ เออเออ
จูนี่มาโลดให้มันเรา
อืมอืม
เออ บุญทันกระทำพวงนี้
เอออีบุญทันทำพวงบุบักพันบ่า
อืม
อืม
สิพรนี่นะ
อืมอืมอืม
จูนี่นะพระเจ้า
เอาอยู่นี่หมดล่ะ
พันสีพร
เออเออ อืม
บักนั่นอีกบักคำพา
กำพร้า
อืม
อืม ไปพอขายเจ้าก็ขายเลยเลยแสนห้าวันนี้นะ
บริขายหรอก
อาจารย์ก็เอาให้แม่หางแม่ไม้เขาเขาเอาให้รถ
เออ
อืม
มาให้แล้วละเนาะลุงถมเนาะ
เออเอาคนนี้เข้านำ
เออเอาเข้าน้ำเดียวแล้วเอาเอาจับไทยให้แน่หน่อยสิโลดลำไว้บนนี้เดี๋ยวสิแล้วนี่เอาจักอันก็สามอันบ่
สอง
สองอันเนาะ
สอง
สองคนที่คือไฟ
นอกจากอ่าลำมหาไซแล้วล่ะเอาลำอย่างอีก บุญช่วงบ่
อืม
อืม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 
แล้วท้องลิ้นเอา
สองเล่นมีแล้วครบหมดแล้วนะ
ท้องลิ้นจะเกิด
อืม
จะเกิดเราบ่มาพัง
รีบ
จัดเกิดมันบ่อยากฟังมัน
รีบความเอา
ทีนี้โคตร
อืม มันค้างเอา
อืมรีบความเอา
ทุกคนก็ยังบ่มักเงิน
มัน
อืม
เขาจะฟังเธอตัวละม้วนม้วนตัวละม้วนม้วนเขายี่ไปยี่ไป
เอ อ โอ้ขอบใจหลายๆเด้อพ่อเฒ่าเด้อมาอุดหนุนเด้ออุปถัมภ์ความสุขเด้อ
จ้าจ้าจ้า
อืม
ครับบ่มีคนมาเฮาก็ยุบแหล้วพอได้อยู่ได้
เออ
อ่ะก็ได้คู่มือ
อืมคงมือพอได้อยู่
นั่นแหละคัน
พอแก้ไข
ก็
มีคนมาก็บอกมา
เนาะ
เออ
โดได้คอย
เออบอกมาเลย
มาแปลงวิทยุแปลงเพชรแปลงอะไร
ก็ส่วนหลายก็ส่วนหลายก็มาโลด
อืม
เนาะ
ลำนี่ล่ะ
เออมาโลดเพลงโลดลำก็มาโลดนี่แหละ
แล้วแล้วอันนึงนี่
อืม ส่วนหลายนะ
ไอ้คอยเราอยู่บ้านนอกก็จะพังลำพังนั้นไป
เอ
นั่นแหละมันเท่า
อืม
อ
เราเว้ยเนาะ
เฮ็ดคอกเฮ็ดเขาเลย
นั่นน่ะ
ไปเลี้ยงงูเลี้ยงควาย
พัง น่ะ
ยังไงถึงนาก็พังได้เลย
แม่นนะ
ม้วนล็อกเนี่ยม้วนไปพังแล้วมันตายแล้ว
ส่วนหลายก็มาโลดลำนี่ล่ะ
<laughs> ยังบ่ได้มีความม้วนใคร
แต่งโทรศัพท์โทรศัพท์ก็มาบ่เดียวนี้เลย
เออ
อ่า
ค่อยเอาเพชรอันนั้นค่อยมาแปลงจังโลดอีก
ไผก็มาว่าโอ้ยมาเอาหมอลำ
เมื่อไรอย่าลืมไม่ได้ซื้อ
ว่ะ
ขวัญขวัญ
เออควันเนาะ
เออ
เออราชายก็มีซื้อคนหนึ่ง
ซื้อซื้อขวัญได้
ควันอืม
เออตั้งงามได้คนซื้อเนี่ยนี่ได้
อืม
ซื้อขวัญนี่ก็มีแต่ผู้งามๆเนาะลุงถมเนาะ
อืม คนคิงบางห้างน้อยเด้อคนชื่อขวัญน่ะ
เออคนซื้อขวัญนี่ตั้งงามอืม
ทางลมนี่ก็คักก็
เนาะ
มันมาหาเนาะ
นี่
คนว่าลมบ่ม้วนไกลแล้ว
คนชื่อควรแล้วคนคิงบางห้างน้อย
มีน้ำอ้อยหลายทั้งนี้น้ำตาลที่เลยนะครับ
ไปโลดให้อยู่เฮาเว้านำ
นั่นแหละ
บ่แม่นเราเว้าลาว่าทำงานบ่เฮ็ดเวียก
อ๋อ
เนาะนี่มันเฮ็ดแล้วนี่
เออคำเฮาบ่ได้เฮ็ดนำมัน
มันเฮ็ดผู้เดียวเนาะ
มันนั่งเฮ็ดผู้เดียวมันเฮ็ดจั่งใดซะ
เอาแนวม่วนให้ในอ่าในหอมก็มีออกมาใหม่
คนมันมาเฮ็ดอยู่ก่อนเนาะ
ในหมอนก็มีลำใหม่นี่ลำเมื่อวานเมื่อคืนนี่มีแล้วอยู่นี่
นายคนเดียวครับ.